CookieLand Shop เติม RoV เร็ว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ใครมองหาร้านเติมเกมดีๆ ร้านเติม RoV ถูกกว่าเติมเองปลอดภัย ไม่มีการโกง เพราะจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย สายเปย์สายเติมผมแนะนำร้านนี้เลย ทางร้านยังรับเติม RoV หรือว่าเกมอื่นอีกเพียบ เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop เติมผ่านทางเพจหรือว่าเติมผ่านทาง Line สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยครับสวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ผมจะมาแนะนำ Riktor สายระเบิดนะครับ แต่ว่าเกมแรกเนี่ยผมจะเล่นเป็น Spell Flicker ก่อนเอาเป็นที่คุ้นเคยกันนะครับ เอาเป็นไฮไลท์แล้วกันเนาะจะดับตัวทั้ง สาม เกมเลยวันนี้เราจะเสนอ สาม เกมเลยนะครับ อันนี้เกมแรกก็ ชนกับยีน่าใน Pro League เพื่อนๆน่าจะเห็นกันอยู่แล้วเนาะเอามายืนกับยีน่านะครับเออแต่ในยุคปัจจุบัน Riktor น้อยลงนะใน patch นี้นะครับน้อยลงเอาเป็นตัวเลือกเหมือนผมคิดว่าโอเมนผมก็ ไม่ค่อยได้เล่นโอเมนเลยเดี๋ยวนี้นะครับ เป็นตัวแก้ทางได้เฉพาะเฉพาะเลย เสีย flicker ไปแล้วเสีย flicker ไปแล้วรอหนึ่งและสอง ปุ๊บ flicker ออกโอเค มาแน่เลยวะ ใช่ไหม ปุ๊บ เอ่อแดด คีปหนึ่งสองโอเค ข้อดีของ Spell Flicker มันก็เอาตัวรอดง่ายนะครับแล้วก็ใน fight เข้าถึงตัว carry ง่ายเหมือนกันเอาเป็นดาบแม่น้ำก่อน ยัดโอ้โหแต่ว่า แต่ว่า ยัดออกยัดออก <laughs> หลุดเดี่ยวโรนัลโดไหม แล้วเกือบไปครับแหม ตัวมันเก่งจริงนะเออ แบบนี้ก็ไม่ค่อยมีคนเล่นครับ แบบลองลองสังเกตดู Riktor มีคน pick น้อยมากนะ งัดหนึ่งและงัดสอง เสีย flicker ไปโอ้โหเมื่อกี้ โอ้โหมา double เฮ้ยมันติดนี่อยู่นะเมื่อกี้ระเบิดจากผีเสื้อเรานะครับ ไม่อยู่ไม่มี ไปไหนวะ เอาเอาหยุดอยู่ดิอยู่ดิ เออ เอาล่ะรอ งานหนึ่งงานสอง ปั๊บปั๊บโอเค เกียบไป เดี๋ยวเราเล่นตามเป็นโซเลยครับ นั้นเหมือนรู้สึกว่าจะ ลากงัดได้แล้ว flicker ยัดมาสอง เราต้อง flick carry นะครับ งั้นก็มาเพื่อน รอยาแล้วกัน งานหนึ่งงานสองโอ้โหไม่ประกบดาบอยู่ ต้องถอยหลังออกมาโดนสับมาเกือบตายเหมือนกัน หาจังหวะเล่นอีกรอบดูว่ามีไหมครับ น่าจะมีตัวนี้นะ งานหนึ่ง งานสอง ดีเทอร์เรียออกมาก่อนโอเค โอ้โห นี่มีคนทิ้งร่างเงาตีมังกรหรือเปล่าครับเนี่ย ตีมังกรหรือเปล่าครับนี่ ยัด ยัด มีคนกลับ กดดับถึก โอเคโบ เสียดายเราตามไอ้นี่ยังงัดหนึ่ง เอ้า มันไปข้างหน้ามาเพื่อน หลบมังกรสตันก่อนครับ โอ้โห เขามีเดฟิกถอยไอ้เดฟิกขึ้นหน้านี่มัน carry fighter มีการยำกันเกิดขึ้นนะจังหวะนี้ยำไก่แซบแซบแซบฟิกยัด แล้วเสียฟิกพร้อมกันแล้วก็กดไปเชื่อมาก่อนกันแต่ว่าเหมือนจะกันไม่ได้แล้วแวลไฮมัน แรงโพดว่ะแต่เพื่อนเก็บไปได้ครับไม่ตรงนี้ไฟสวยเลยเขาตายไปเยอะครับตายไปสี่เราตายไปสอง ขอคุ้มอยู่ครับ งัดงัด ตามที่ โอเคทิ้งร่างเงาใกล้ไปหน่อยนะเพื่อน แต่เพิ่งได้ดาบแดงมาสดๆเลยครับตอนนี้แอบ ก็อสเลเยอร์ แต่เราน่าจะได้นะ เพราะป่าเขาตายไปแล้วนะครับ ขออนุญาต หลบอีกรอบ เฮ้ย แต่ว่าเพื่อนไม่เปิดก๊อตวะ น่าจะยังยังไม่สบายใจก็เลยเอา ติดนั่นนะ รอในจังหวะที่ เยอะเกินไปครับไม่ไม่เล่นดีกว่าตรงนี้ ฆ่าไปหนึ่งตัวแต่ยังเปิดก็อสเลเยอร์ไม่ได้ครับ มายังอยู่กันที่หน้าก็อสเลเยอร์เหมือนเดิมเพื่อนงัดมาให้แต่รู้สึกว่าเหมือนจะมีคนเข้ามาเป็นยีน่าครับ หลังอะเพื่อน โอ้โห โอ้โหตันโอ้โหมาตันอะไรวะเนี่ยงานนี้ ดูทรงน่าจะเสียก๊อตหรือเปล่านะแต่ยังอยู่สี่ ที่เดิม หนึ่งสองแบบไวๆหนึ่งสองแบบไวๆ เออไอพีฟิกเกอร์สินะรอเลยครับ บับโอเค เออเหนื่อยเหนื่อยเล่นเกมแต่ละวัน ดาบ ให้เพื่อนเล่นด้านล่างไป เล่นป้อมด้านล่างไป ตายไปหนึ่ง เสียก็เกิดไปหนึ่งครับส่วนไปสอง เหมือนจะคุ้มอ้าวเรียบร้อยครับเกมนี้ มามันก็เล่นไม่ได้ทุกเกมนะเดี๋ยวผมจะหาเกมที่ Riktor เล่นได้ดีแต่ว่าเกมนี้เราจะเปลี่ยนเป็น spell ระเบิดกันก่อนนะครับผมมารีวิวในแผ่นนี้เลยว่าความรู้สึกการเล่นมันจะเป็นยังไงอะจำ feel ในการเล่น flicker ไปก่อน วาวไฮอีกแล้ว วาวไฮแต่ว่า season ที่แล้วอ่ะเขาก็เอา Riktor เนี่ยมาเข้าวาวไฮกันเยอะนะเอ้า เป็น comp เดิมเลยว่ะเป็นทีหน้ากันก็ สบายไปเลยครับแล้วเราจะเปลี่ยนเป็น spell execute ครับในเกมนี้ เขาถึงเขาทุ่งลาเวนเดอร์กัน แก๊กมาดึงหรือเปล่า ไม่มาจริงๆครับ งัดหนึ่ง งัดสองเราเสีย flicker ไปเลยครับโอ้โหคุ้มอย่างคุ้ม เท่าไหร่วะ สองนาทียี่สิบแปด ตี เราสามารถ solo queue ได้ตั้งแต่ต้นเกมเลยนะครับ สำหรับยีน่า แบบเลเวลแรกอะ โอเค เออถ้าเป็น flicker มันต้อง flick ตามไงแล้วก็ไปไปไตป้อมซึ่งถ้าเป็นปกติผมอาจจะตาย แต่นี้ไม่ต้องครับ มีแค่ execute เป็นเพียงพอ เฮ้ยของดี อ่านี่ให้เพื่อนๆดูนะครับว่า feel มี flicker กับ feel มีระเบิด จะเป็นอย่างไรเพราะเมื่อกี้ผมเล่นมาแล้วอ่ะยังจำ feel ได้เหรอ ต่อ แต่อาจจะเข้ายากนะ อาจจะเข้าใน fight ยากถ้าแบบเกม ที่เราต้องทะลุไปตัวหลังจริงๆอ่ะปกติจะวิ่งแม่น้ำเนี่ยเพื่อเติม มันจะมี flicker กับ skill หนึ่งซึ่งดาบแม่น้ำมันยาวนะครับเออมันจะเข้าถึงตัวข้างหลังได้ง่ายมาก อันนี้ก็ต้องใช้ skill หนึ่งสองทีเอา มันลงมาดักครับเผื่อมีคนกลับมาก็จะมีตรงแม่น้ำกับด้านบนตรงนี้นี่ครับถ้า mage เดินมา โอ้ได้เดินอ้อมสุดเลย เซฟจ้า อดครับแบบนี้ <laughs> ไม่ไม่สี่ด้วยงั้น ตามน้ำไปเลยแล้วกันครับเติม อันนี้เราผ่านน้ำเติมผ่านน้ำ ผ่านน้ำ ผ่านตากดระเบิด ไม่ต้องสี่อ่าเดี๋ยวขอปรับมุมกล้องมันไวไปครับโยกนู่นโยกนี่แล้วมันมันจะเป็นหัวเอา ถือว่าใช้ได้ครับ รีวิวเรื่อยๆ แล้วก็อาจจะ ไม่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 ดีกว่าเพื่อน กลับดีกว่าตอนนี้เราทิ้ง wave กับยีน่าพอควรแล้วยีน่ามันจะมีในเรื่องของการเงินเพิ่มขึ้นมานะครับ เราไม่ได้ฟาร์มเลยเราก็ต้องกลับมาฟาร์มคืน อ่า item เกาะไฟนะครับ อืมว่าแล้ว กด skill หนึ่งเตรียมไว้เลยโดนดักตรงนี้บ่อยครับ ไม่ถึงว่ะก็เห็นมีเพื่อนจะมาเติมแหละแต่ว่างัดไม่ถึงครับ โอ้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  โอ้ใส่ให้แม็กโอ้โหมาลกูไปครึ่งหลอด แม่ตัดสินใจกด retaliate แม่งไวไปครับ แต่ว่าดูเหมือนเพื่อนจะรอดักที่ดักสนีนั้นผมไปพุ่มหลัง อาจจะงัดได้ง่ายกว่า ฮ่า เฮ้ยเอา เพื่อนเพื่อนเพื่อน โอเคเพื่อนแก้ให้ โอ้โคตรสวย ตีโอ้แล้วฟิกยัดด้วยขอเข้าในพุ่มก่อนรอระเบิดอีกทีนึง ระเบิดว่าวนะระเบิดไม่รีครับ ว่าอะไรจะสวยขนาดนี้เรากำลังจะงัดแม่งแดดเข้ามาแล้วก็อดงัดเลยครั้งแรก timing จัด ถ้าในนะตอนนี้ ผมก็รู้สึกดีนะรู้สึกดีกับ spell ที่เอามาเพราะว่าบางที damage มันขาดอืม combo damage มันขาดนะครับอันนี้เติมเต็มเลย ไม่ทันด้วย แล้วดึงด้วยแต่ว่า ชิบหายแล้วโอ้โหแม่งไค flicker เต็มระบบรองัดตอนนี้ skill หนึ่งรีหนึ่งและงัดให้สองโอเค วาวหายก็ตายลงไปครับ โคตรสุด เออปอมแตกกันดีครับเลือดประมาณนี้ผมอาจจะไม่เถียงกับยีแน่นะเดี๋ยวขึ้นเป็น ไกอาร์สแตนดูดต่อเลยครับ ไม่เถียงก็ปล่อยเลยครับ อ่าในการทำแบบนี้ก็ทำให้แรงขึ้นนะจะต้องรีบกดหน่อยรีบกดหน่อยนะครับ ดาบถึกไม่ถึกแล้วกันเอาแบบแรงไปเลยไหนๆก็จะแบบสายระเบิดอยู่แล้วต้องมี damage กันหน่อยครับดาบแดงไปเลยครับปกติผมจะขึ้นดิเป็นชื่อขั้นนะครับ ปึ๊บ slow เซฟิเกอร์ปึ๊บอ่า แต่นี้มีเพื่อนช่วย แต่ก็ถือว่าดีครับถือว่าดีครับโอ้ระเบิดเปลี่ยนเปลี่ยนอารมณ์เลยอะ นึกว่าอยู่อีกโลก ผมว่าใช้กับตัวที่ mobility การปานกลางได้หรือว่าต่ำๆแบบต้องเสีย flicker แล้วริกเตอร์ตานั้นอะเป็นระเบิดได้เอออย่างเช่นผมเข้าวาวไฮไม่มี flicker ใช้ระเบิดได้ เข้าคิกซี่ ได้เอออะไรทำนองนี้นะฮะ แต่ตัว dash อย่างพวกยีน่าอาจจะต้องตามหน่อย กูดัก เฮ้ย อีกแล้วเหรอน้อง ทำไมน้องทำอย่างนี้อ่ะเออระเบิด เป็นอะไรกับไอ้นี่วะเนี่ยปึ๊บรีเทอรี่ อย่าฟิกเขากันโอเค อยากได้อยู่อยากได้อยู่เกิดเสียทรง
ออกไปแล้ว
เฮ้ย เอ่อหนึ่งลี ค่อยๆกดครับค่อยๆกด skill หนึ่งแล้วเราค่อยใช้ปุ๊บ อาจจะตีป้อมนิดนึง ไม่ไม่ทันนะ จะได้จะได้ โหเต็มระบบหายละ โอ้เรียบร้อย อย่าบอกนะว่าคนไทยไฟเดียว ทำไมอยู่ในเกมตามวะกูงง โอ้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 โหลูก จี เอ็ม อ้าวไปกันหมดแล้วโดนดึงเหมือนเดิมมา carry bye bye เพื่อนมากดล้างมาให้ในในจังหวะนี้ ก็ต้องการบ้านกันเต็มระบบ โอเคคลิปหมด ตายเลี้ยว เกมสอง เฮ้ยมีอัตติ เรียบร้อยเกมนี้ แหม่ต้นเกมอย่างมัน late game อีกอย่างวะเอ้า เราไปเสียกันตอนไหนวะ ใช่เลย โอเคงั้นเกมสองกับเกมแรกนะครับถือว่าเป็นการ test ไปเกมที่สามนี้เดี๋ยวเราจะมาแนะนำเซต item แล้วก็เล่นเลยนะครับเกมเต็มๆไม่มีตัดไม่มีไฮลงไฮไลท์อะไรทั้งนั้นนะฮะแต่ก็ถือว่ารู้สึกดีนะชอบเลยชอบเลยเดี๋ยวไปเกมที่สามกันครับ ผมเริ่มเกมที่สามและเกมนี้เรายืนกับตัวสุดโหดฟอเรนติโนนะครับถามว่าสู้ได้ไหมไม่ได้หรอก นะครับสู้ไม่ได้หรอกฟึบฟึบ <laughs> เฮ้ยอุตส่าห์เดินแบบนี้อุตส่าห์เลยเป็นงู มันเอ๋ย เดี๋ยวสองแล้วก็
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ขวาหน่อยสวน ดอกไม่โดนก็ต้องสวนแล้วก็ฟึบออกเลยนะครับเอาแค่ตอดพอ ในลีกก็แบบว่าตอดนะครับถ้าดอกโดนก็ ก็เตรียมใจไว้เลยครับ ตีโจมตีเลย เรางัดมาจ้าครับ งัดแล้วให้หนึ่งงัดแล้วให้สอง สตาร์ทรีเทอรี่ โหยังไงยังไงสิโอ้โหโอ้โหตัวแม่งจังลีจังไรโอ้แล้วมา skill หนึ่งยังรอดออกไปได้โอ้พระเจ้าพี่ผมไม่มี damage แล้วเด้อ ยอมครับ ก็ยังได้ first blood เข้ามาอยู่ครับสำหรับทีมของเราแล้วฟอร์เรนไม่ไปเติมแล้วด้วย ไล่ไปเรื่อยๆครับออกไกอาร์ standard เอาการเวทมาก่อนแล้วก็เวลาที่เราโดนโดนโจมตีพวก creep อะไรเงี้ยมันก็จะเด้งเลือดให้นิดหนึ่งนะมันมันดีมากสำหรับไกอาร์สแตนดูด เอาแล้วรู้สึกว่าเหมือนจะกด ulti ไปแล้วด้วยครับไฮยาตุ งัดนี่ก่อน ถือแตกเราวิ่งออกครับอ่า คิวสองที ปึ๊บมางัดให้หนึ่งงัดให้สองแล้วใบถ้าใบแบบนี้กด execute ครับอืม เนี่ย flicker มาไม่ตายเลยครับเนี่ย ไอ้ ผมเคยโดนอยู่ เคยโดนแบบว่า มันเข้า Riktor เนี่ยผมเล่นมาจ้านี่แหละ Riktor เข้าแล้วแบบว่าเฮ้ยโดนใบไม่กด ulti ไม่ได้ จะรอเลือด low ให้กด กด walk หนีอ่ะเออ wind walk หนีอ่ะไม่ไม่ได้นะครับ ghost walk
ข้าดื่มเพื่อจะได้ไม่ต้องจมอยู่กับความทรงจำที่เลวร้าย
เมื่อกี้เข้ามือพอดี ใบปุ๊บ เลือด low พอดีระเบิดเต็มหน้าเลยครับใช้ได้อยู่ ก็ถือว่าดีไปอีกแบบหนึ่งครับสำหรับอ่า execute อันนี้ เจอพวกขาตายน่าจะดีนะ น่าจะเข้าง่ายครับพวกมาจ้าอย่างนี้ แปลงร่างเป็นคน ช่วยกูด้วย ต้องวัดใจว่ะโป๊กมาเออนึกว่าจะโป๊ก แล้วดูครับตัวมันไม่ธรรมดา มันแบบว่าไม่ธรรมดาแล้วผมลงมาละ ไฟจบเฉย น่าจะต้องไปช่วยเฟนิกซ์ว่ะ เฮ้ยเฟนิกซ์กูเอวอย่างผิวว่ะ ไม่เฟนิกซ์เอวผิวจัด หลบมาเลยนะหลบ ulti หลบ skill หนึ่งมันทำได้ยังไงวะ สอนผมด้วย <laughs> อันนี้นายต้องสอนเราวะ
ความมืด
ยากตรงนี้เข้าได้นะครับยากตรงนี้เข้าได้
ช่างน่าขันซะจริง
แบบมีป้อมแล้วเข้าได้นะครับ
ระวังพุ่มไม้ด้วย
แล้วดูเหมือนจะแปะมาด้วยครับผมรองัดตัวหลังอย่างเดียวครับในจังหวะนี้ ใบ โอ้แต่อ่าตายอยู่ดีครับ พลังแฝงเขียว ผีเสื้อ อันนี้เจอทีมค่อนข้างที่มันเป็นโซก็ดู carry ผมดิ ไอ้เชี่ยมันไม่ใช่ carry แล้วนี่มัน assassin ชัดๆวิลฟิกเกอร์หนีด้วย วิลฟิก เฟนติกผมไม่โคตรเอา เดินหน้ามาก่อนเออ เฮ้ยเฟนติกไม่โหดเกิน ของจริงเลยว่ะเดี๋ยวไม่โคตรผิว ตอนนี้ผมช่วยไม่ได้เด้อ อ้าว อ้าวเสีย flicker ด้วยไปแล้วจ้ากด skill สองรีเทเลแล้วออกมาได้ครับ มาอันนี้เรากลับสู่การเคลียร์เลนก่อนนะครับ ไฟเพลินเลยไม่ได้มาทำลงทำเลนเลยนะครับ
กับกลยุทธ์หาใช่อาหาร
โอ้โหเพนโอ้เกมนี้เล่นดีทุกคนครับ ป่าก็โหด เอ่อเลนกลางก็เล่นดีเรียก เข้าใจเพื่อน เออ execute เฮ้ยดีเหมือนกันนะ execute อะ ไม่ใช่เล่นๆนะครับ คือในในในความคิดผมผมจะต้องแบบว่า flicker ตลอด กูจะต้องเข้าตัวหลัง อะไรอย่างนี้ตลอด เออแต่ Riktor มี skill หนึ่งให้ใช้สองครั้งนะครับ เออ ก็ดีเหมือนกัน ก็ดีเหมือนกันนะครับ ถือว่าปิดบัญชีด้วย execute ไปเลย ถือว่าตัวขาตายอะไรเงี้ย ถือว่าเข้าตัวขาตาย
จมอยู่กับความทรงจำที่
ได้ดี เลยนะครับ เคลียร์เลน ช่วงนี้ทำเลนครับ ตอนนี้เราได้ดาบถึกมาแล้วนะครับ แล้วก็จะขึ้นเป็น มันจะเหลือสองช่อง สองช่องแบบเนี้ย เราจะไว้บิวดาบแดงนะครับ
เราผู้ซึ่งต้องกำจัดความมืด
อ่ามันต้องต้องต้องใช้ดาบสีเหลืองอะสองอัน
กลับต้องยอมรับมันเข้ามาที่ตัวก่อน
ส่วนผสมของมันนะ
ช่างน่าขันสจริง
แล้วก็ค่อยรวมกันเป็นชิ้นเดียว เออซึ่งมันจะดีกว่านะครับออกแบบนี้ ไปช่วยตี dark ก็ตีไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ครับ มาช่วยโซนดีกว่า
กลัวที่ข้าเคยเจอน่ากลัวกว่านี้เยอะ
นี่ดูดิ ดูลิกมาดิ ตอนแรกผมคิดว่าเขาคิวเขาคิวให้ผม เอองานไปงานแล้วจิ้มเลย ยังไงซิ อยากเดินหน้าไปต่อว่า skill หนึ่งผมรีอยู่แล้ว เล่นเรื่อยๆแล้วจนเพนเข้ามาในจังหวะนี้ เป็นเรื่องปกตินะครับ มันก็จะมีมีแพ้มีชนะ เจอทีมดีอะไรกันอะไรก็ว่ากันไปนะครับ แต่บางทีก็โยนเองอะ <laughs> บางทีก็โยนเอง โอเค อ่า ผมให้ carry ไปเลยครับ
ข้าไม่มีวันเชื่อใจ
เราไม่ค่อยต้องการเท่าไหร่ครับ
เด็ดขาด
เอ้ยมา มาก่อนเพื่อน ใบ จะตาย ไม่มีคิวอ่ะ
An enemy has been defeated.
ต้องออกครับ ต้องกลับ ไม่มีเล่นแล้วเพื่อนเรียกมาอีกที อันติเมทเจ็ตเลียลงมาอีกรอบครับ เพื่อน โอ้โห เข้าแบบนี้เอาแม็กกว่า แรงนี้ไม่เอาแม็กกว่า ได้ไปเพื่อนขอบนี้ <laughs> ลุยตกรถ เฮ้ย มันมีแต่คนเอวหวานมาเกมนี้ ทีมผมนี่แหละ เอาเรื่องครับ น่าจะเหลือแค่โหถ้าเล่นดีขนาดนี้ก็น่าจะเหลือแค่ขึ้นป้อมแล้วนะครับ ถ้าไฟทีก็น่าน่าจะแบบบึ้มบั้มเลย เพนกูน่าจะบึ้มบั้มเลย โอ้แล้วฟิกยัดแบบนี้เลยครับ รอเข้า ปุ๊บ ไม่ตายก่อนระเบิด อย่างนี้ เอฟ คิว ผมไม่รีครับ ไม่ถึงอีกกู ต้องกดดิฟิเชอร์เลย กูกดมั่วอีก <laughs> ล้นแล้วกูกดดาบจิกมั่วอีก ดูว่ามันจะแบบ skill หนึ่งไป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 เข้ามาเอาไปรับก่อน ดีเทอรี่เอกก็มีกูล้นหมดแล้ว โอเคครับสามเกมเต็มเต็มครับ เหนื่อยเหมือนกันนะครับก็ field แรกผมจะใช้เป็น flicker อันนี้เป็นเรื่องปกติที่แบบเออรู้อยู่แล้วเข้าตัวหลังอะไรอย่างงี้นะครับแต่ว่าอีก field นึงอ่ะถ้าในนั้นตอนนี้นะครับเล่นมาสองเกมเกมแรกก็พอๆรู้แล้วเอ้ยเข้าตัวขาตายแล้วมันมีปิด damage ในช่วงต้นเกมบางทีมันขาด มันช่วยเติมให้ริคเตอร์ได้นะครับถึงแม้ late game ก็ยังใช้ได้เหมือนเดิมนะครับในการเข้าไปคุกวงในเออก็ดีเหมือนกันนะเยี่ยมยอดไปเลยสำหรับเปลนี้ริคเตอร์ใน patch ปัจจุบันนะใครชอบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขออนุญาตลาตัวท่านไปก่อนสวัสดีครับผม